สวัสดีครับ
หนูใบเตยคนอุดรจ้า หนูโพสค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ ปู่กับหลานน้อยรักต่างวัยนะครับผม มื้อนี้ตามมาหาหม่องหลานน้อยนะครับ ที่ว่ามานอนบ้านเพื่อน มาเล่นบ้านเพื่อนยามเวลาวันหยุดวันหยังมาอยู่นี่ล่ะ วันนี้ทั้งวันเลยเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เอา อยากมาเบิ่งแนวอยากมาเบิ่งว่าเขาพากันมาเฮ็ดอีหยัง เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะมาเบิ่งวาว มาเบิ่งปล่อยวาวนะครับ ปล่อยวาว วาว อันนี้เรียกว่า
ธนู
ธนู ธนูหรือสนูนะครับ ธนูหรือสนูนะครับ เอาเฮ็ดจากเอียงบ่ แนวรัดของ รัดของกับไม้นะครับ ใช้ของใบเตยมาเบิ่งดู
ของใบเตยของฉันเลย
นี่ อันนี้ก็เป็นธนู เดี๋ยวจะให้หลานทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ จะให้หลานทดสอบเสียงให้ฟัง ถือไว้ก่อน วาวอยู่ทางพู้น มันมื้อนี้มันบ่มีลม เออ พุ้น พุ้นน่ะ อันนั้น พ่อใบเตยกับอันพ่อนางโพดพากันเฮ็ดให้ของให้ลูกสาวเล่นนะครับ อ่ะ เป็นของเล่นแปลกๆนะครับ ของเล่นผู้หญิงแปลกๆเลย ธรรมดานี่เขาจะมีตั้งแต่ผู้ชายเนาะที่เล่นธนู อาจจะให้หลานลงไปโชว์สเต็ปสู่ฟัง ลง อ้าว ของนางโพดก่อน นางโพดก่อน ฮึบ แกว่งจังซี่นะครับ ฟังเสียงนะครับ ถ้ามันขึ้นเทิงพุ้นมันก็จะดังแบบนี้แหละครับ เอาใบเตยแกว่งดู สองอันมันดังแบบใด ฮึบ เอาลองเบิ่ง
โอ้ยแขนหนู
หันหน้ามาหน่อย
โอ้ย เลี้ยนกับ
เสียงคือดังใหญ่ คนน้อยๆอัน เอา ปาดเถอะอันนั้นดังแห้ง อันของใบเตยดังบึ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 งคือเสียงมอไซค์นี่ ปาดป่าหญ้า เออนี่เป็น ปลูกเอาเหรอ อันนี้เขาปลูกเอา ปลูกไว้เลี้ยงวัว อันนี้เป็นโกดังสำหรับเก็บของฟางเขาเจ้านะครับ โกดัง
ปอมด้วยค่ะ
ฮะกระป๋อมอยู่ไหน มีจักตัว
มีหลายตัว
บ่เพิ่นเลี้ยงกระป๋อมนำบ่
ไม่ค่ะ มันมาเอง
อันนี้เป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาอันนี้ก็หญ้าปลูกนะเขียวๆนี่ ตัวนี้ที่เป็นหัว ที่เขาเจ้าปล่อยไฟสำหรับ จะมาอันเลี้ยงงัวนะครับ ตัวนั้นเป็นกระบะสำหรับเอาน้ำให้งัวกิน พูนวาวทุกเหมือนอยู่พุ่นนะครับสีขาวๆพูน พามินตามมาเมือง บรรยากาศทุ่งนานะครับ บ้านแวงนะครับตำบลหมู่ม่อน โอ้ของใบเตยดังแห้งแล้ววันนี้ ป้าเธอหันหน้ามาหน่อย
โอ้ my god
โอ้ยคือเศร้าเร็วแท้
เมื่อย
ห่วย เอา พาดนี่อันนี้ก็ดังดีแท้ตัวนี้
เสียงแล้ว เดี๋ยวรอ ว่าว จุฬาใช่ไหมเออจุฬาจุฬาเดี๋ยวลมมาเดี๋ยวพวกหนูไปปล่อยว่าวให้ดู
มันลมบ่มีเมื่อนี้โอ้เสียดายนะครับ
ตอนทุ่มหนึ่ง
ลมบ่มีจักเม็ดเลย มาจับนี้ไว้ให้ปู่ลองแก่งดูเอาของนางโพดก็ได้ เอา จับนิ่งๆเด้อ นะครับลองเบิ่ง มันสีดังจังได
หมุนใบก่อนค่ะ
ฮะ
หมุนใบแบบเนี้ย
หมุนแบบไหน
อันนี้
ฮะ
ทำให้มันหมุนแบบเนี้ย
ทำให้หมุนไปหมุนมาเนี่ย
ใช่
จับเชือกนี่จับไกลไหม
เออจับแบบนั้น ระวังฟาดหัวนะคะ ถ้าหมุนแรงมันก็จะแรงให้
โอ้ ฟังเสียงครับ ว่าวสนู ดื้อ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  ว่าวสนุกเสียงดังดื้อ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 กะดื้อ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 กะดื้อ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 
แขนเหรอ
ฮะ
ไม่ปวดแขนเหรอ
ไม่
ออกกำลังกาย
เออดื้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 ออีหลี ดื้อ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 เอามันเป็นเหมือนกับดนตรี แท้แท้แท้ปาดเสือกเกือบขาด เชือกเกือบขาด
จิบจับจุบจิบจับจุบจิบ กองใบเตยบ้าง
เชือกเกือบขาดเลย มันน่ะบิดบิดด่วนไร เออมานี่มาปูล่างมึงดู อันนี้เกือบขาดมึงดูเสือกเหลือนิดเดียว อ่ะมาเบิ่งตัวนี้นะครับ ที่แกล้งไปกลับด้านบัดนี้ อุ้ย โอ้ยนี่คือ ดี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 
โอ้ย
อ๋อ มันจะดังอยู่สามโน้ตนะครับ
ตรงโน้นก็ได้
ดื้อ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 มันดังอยู่สามโน้ตเหมือนกับ เหมือนกับแตรทหารน่ะ แต่ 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 เหมือนกันเลยครับ
เคยดูหน้า
โอ้ โอเคครับ ผมก็บ่เคยเล่นดอก ตั้งแต่เด็กน้อย ตั้งแต่เด็กน้อยบ่เคยเล่นนะครับ ก็มีแต่เบิ่ง ได้ฟังเสียงของเขาเจ้า มื้อนี้บ่ได้เห็นโตมันขึ้นนะครับ บ่ได้เห็นโตว่าวขึ้น แต่ก็ได้มาเล่นสนูนะครับ สนูก็เหมือนกับธนู ธนูก็คือสำหรับยิงธนูนี่ ยิงธนูปักนะครับ แต่นี่ว่าสนู สนูว่าว ถ้าธรรมดาก็ตัวนี้จะเป็นใบลานเนาะ โบราณจริงๆ จะเป็นใบลาน อันนี้เป็นตัวที่รัดของไหม ทำจากตัวที่รัดของ ครับ ก็มาได้เบิ่งสนู ถึงมันบ่ขึ้นฟ้าก็ได้มาแกว่งให้เบิ่งนะครับผม หลานน้อยใบเตย หลานน้อยโพดนะครับ หลานน้อยโพด หลานน้อยใบเตย มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าครูปิด พรุ่ง มื้ออื่น มื้อวานนี่เขาไปเข้าค่าย เขาก็เลยปิด
แม่นแล้ว
อ๋อ พรุ่งนี้ไปไหมนี่
ไม่ได้ไป
เอ้า
เป็นวันมาฆบูชา
โอ้ มาฆบูชาวันหยุดอีก 1 วัน อ๋อ เย็นนี้กลับไหมนี่
กลับ
บ่ กลับไปอาบน้ำ โอ้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปกับหลานน้อยนะครับผม ค่ำละนะครับ ผมก็จะได้กลับแล้วนะครับผม หลานน้อยมาเล่นอยู่นี่แหละ ก็มาตามมาเบิ่งนะครับ หม่องอยู่หม่องเซาที่ว่าหลานน้อยมาอยู่บ้านหมู่ ก็คือนี่แหละ หลังนี้แหละนะครับ ก็อันนี้เป็นบ้านย่าใช่ไหมนี่
บ้านหนูค่ะ
บ้านหนูเลย ป๊าดโธ่ ของเยอะมากเลย <laughs> ของข้างล่างยังไม่อันนั้นดิ มีของเยอะ ไม่เป็นไร เอา สำหรับปู่กับหลานน้อย สำหรับมื้อนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ แล้วก็ใบเตย แล้วก็น้องโพดหมู่ของใบเตยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ